นี่นะคะได้มาแล้วนะคะสำหรับ12 Plus Perfume Yaya Paris Collection นะคะกลิ่น Fresh Floral กับ Fruity Floral ของยายานะคะเป็นกลิ่นที่คิดเองเพราะฉะนั้นตื่นเต้นมากค่ะอยากให้ทุกคนสนับสนุนกันนะคะถ้าอยากได้ความรู้สึกเหมือนสาว Paris นะคะซื้อเลยค่ะ2ขวดนี้คุ้มแน่นอนค่ะ